ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิเทศสัมพันธ์พรรคคอมมิวนิสต์จีนเยือนไทยนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านเพ็ญโสมเลิศสิทธิชัยรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกมาพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงพล
ครับท่านครับภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วไทยกับจีนเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาหลายศตวรรษแล้วนะคะย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยไทยก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวจีนโพ้นทะเลที่อพยพเข้าไปอยู่ในไทยมาหลายร้อยปีแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นที่อาศัยของชาวจีนโพ้นทะเลจำนวนมากเรียกว่าอาจจะมากที่สุดในโลกด้วยซ้ำนะคะจึงถือว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ ไทยกับจีนเนี่ยตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยเราก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดและมีความร่วมมือที่รอบด้านมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็เราได้เรียกว่า มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ระดับที่ เป็นหุ้นส่วนความสวม หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือว่าเป็นปีที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพ การประชุมสุดยอดเอเปกเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็มาเยือนประเทศไทยแล้วเราก็ได้ตกลงร่วมกันที่จะยกระดับความสัมพันธ์เราเป็นประชาคมไทยจีนที่มีอนาคตร่วมกันเพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนนะคะยิ่งขึ้น
ครับ
ทีนี้เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราก็ได้รักษานะคะการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงนะคะมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ การเยือนเนี่ยในระดับต่างๆเนี่ยมากมายนะคะครบถ้วนทุกระดับที่น่าสำคัญก็คือการที่กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย
ครับ
ท่านได้เสด็จเยือนจีนมาแล้วกว่าห้าสิบครั้งนะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือท่าน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็ไปเยือนจีนเป็นครั้งแรกนะคะเมื่อปีที่แล้วตอนเดือนตุลา นะคะแล้วก็ในระดับท้องถิ่นแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันเยือนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่นับตั้งแต่จีนเปิดประเทศหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยก็ได้มีการเยือนระดับของผู้นำมณฑลนะคะระดับท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมาไทยจำนวนมากเลยล่าสุดนะก็ยังมีเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์นครกวางโจวมาเยือนไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองค่ะแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการประสานงานอีกหลายคณะค่ะเพราะว่า เปิดประเทศมาแล้วเนี่ยมณฑลต่างๆของจีนเนี่ยประเทศแรกที่เขานึกถึงเนี่ยมักจะเป็นประเทศไทย นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้ก็ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ตอนนี้ไทย กับจีนเนี่ยค้าขายแล้วก็ลงทุนกันเนี่ยเรียกว่า เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะตอนนี้จีนก็เป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยรักษาตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนานนะคะมูลค่าการค้าเราตอนนี้ก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ แล้วก็จีนตอนนี้ก็เป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งของไทยนะคะติดต่อกันมาสองปีแล้ว
ครับ
นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ยานยนต์ อี วี อย่างที่ทราบทราบกันนะคะ
อืม
ส่วนสินค้าของไทยที่ส่งออกที่เป็นที่ยอดฮิตนิยมของจีนแน่นอนก็คือผลไม้ไทย แล้วก็ที่ตื่นเต้นมากที่สุดของคนจีนก็คือทุเรียนนะคะ
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดส่งออกทุเรียนเนี่ยสูงถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
นะคะก็เรียกว่าเป็นผลไม้มหัศจรรย์
ครับ
ของของเรา
อืม
นอกจากนี้เนี่ยในระดับภูมิภาคเองเนี่ย ไทยกับจีนเนี่ยสำคัญกันมากๆคือเราต่อเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของการสร้างความเชื่อมโยงในภูมิภาคนะคะแล้วก็ความร่วมมือเพื่อรักษา การเติบโตแล้วก็สันติภาพนะคะความผาสุกในภูมิภาคร่วมกันนะคะ ในในเรื่องของข้อริเริ่ม บี อาร์ ไอ หรือ Belt and Road นะคะหรือที่เราเรียกว่าข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางของจีนเนี่ยจีนก็จำเป็นต้องมีไทยไว้นะคะเพราะว่าเรายังร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องที่จะทำเรื่องโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะไทยจีน
ครับ ครับ อืม
ลาวมาเลเซียสิงคโปร์ นะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ก่อต่อทั้งไทยและก็จีนแล้วก็ผลประโยชน์โดยรวมในภูมิภาคด้วยนะคะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดนะคะเราเพิ่งได้ตกลงร่วมกันที่จะมีการยกเว้นวีซ่านะคะเรียกว่าเป็นวีซ่าฟรีระหว่างกันเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าไทยกับจีนเนี่ยเราก็เข้าสู่ยุควีซ่าฟรีซึ่งกันและกันนะคะซึ่ง
อืมครับ
ขณะนี้นี่ก็เชื่อว่า นักท่องเที่ยวทั้งฝั่งไทยและฝั่งจีนต่างก็ มีการไปเยือนไปมาซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเลขก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งจีนเนี่ยเขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยอย่างยิ่งเพราะเขาเชื่อว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนได้ด้วยนะคะ
ครับ
เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยตอนนี้ทิศทางความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราน่าที่จะมีความร่วมมือที่ใกล้ชิดมากขึ้นในทุกๆมิติต่อไปค่ะ
ครับ พูดถึงการเยือนไทยของนายหลิวเจี้ยนเฉาฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิเทศสัมพันธ์พรรคคอมมิวนิสต์จีนในครั้งนี้นะครับ มีนัยยะสำคัญเอื้อประโยชน์ให้กับคนไทยประเทศไทยยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาต อธิบายนิดนึงนะคะว่า
ครับ
กระทรวงวิเทศสัมพันธ์นะคะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรเพราะว่า อาจจะมีบางคน สงสัยนะคะว่าเอ๊ะจีนเขาก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศตอนนี้คุณหลิวเจี้ยนเชาเนี่ยเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิเทศสัมพันธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมันต่างกันยังไง
ครับ
นะคะ กระทรวงวิเทศสัมพันธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขามีบทบาทที่สำคัญในการกำหนดทิศทางด้านการต่างประเทศของจีน นะคะแล้วก็จะต้องทำหน้าที่ในการส่งเสริมความสัมพันธ์กับพรรคการเมืองต่างๆของประเทศต่างๆทั่วโลกเลย นะคะอันนี้เนี่ยจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นการดำเนินความ การต่างประเทศของหรือการทูตของจีนที่ชาญฉลาดมากๆเพราะว่า จีนเขา รับทราบดีนะคะว่าทั่วโลกเนี่ยระบบการปกครองในแต่ละประเทศก็แตกต่างกันนะคะรัฐบาลของแต่ละประเทศก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีการเลือกตั้งนะคะแต่ส่วนของจีนเนี่ยเขาจะยังคงเป็นพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
จีนเนี่ยอย่างยั่งยืนดังนั้นเนี่ยทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสานสัมพันธ์กับทุกประเทศเนี่ยอย่างแนบแน่นแล้วก็ต่อเนื่องก็โดยการใช้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยพรรค หรือกระทรวงวิเทศสัมพันธ์ของจีนเนี่ยเข้าไปสานสัมพันธ์นะคะไปต่อเติมเต็มนะคะในส่วนที่รัฐบาลที่ไม่มีไม่ได้เป็นภาคของรัฐบาลนะคะอย่างเช่นเขาก็จะไปคุยกับพรรคการเมืองนะคะรวมถึง ภาคประชาสังคมนะคะแล้วก็เยาวชน เอ็น จี โอ สื่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
ในส่วนของการที่เขาเข้ามาพบมาเยือนไทยในครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอนำเรียนว่านะคะท่านทางรัฐมนตรีหลิวเจี้ยนเชาเนี่ย ท่านก็เป็นนักการทูตที่มีประสบการณ์สูงนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสมาชิกคณะกรรมการกลาง พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการกำหนดนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยเฉพาะในด้านนโยบายการต่างประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยในสถานะของเขาที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิเทศสัมพันธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย จึงสะท้อนว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับไทยในการที่จะแนบแน่นนะคะความสัมพันธ์เนี่ยในทุกระดับนะคะในทุกทุก เอ่อเรียกว่าทุกภาคส่วนของสังคมที่จีนทำได้ก็อยากจะใกล้ชิดกับไทย นะคะไม่ให้มีขาดตกบกพร่องเลยนะคะแล้วก็อยากจะรักษาพลวัตแล้วก็เสริมสร้างความร่วมมือ อีกอย่างหนึ่งเราตีความได้ด้วยว่าจีนก็มีความจริงใจนะคะที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยเนี่ยมีความยั่งยืนนะคะแล้วก็เขาน่าที่จะมองไทยเนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิด นะคะในฐานะที่ไทยเนี่ยก็ เป็นประเทศที่เอ่อเรียกว่ามีบทบาทบทบาทนำในอาเซียนแล้วก็มีบทบาทนำในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากที่จะมาพูดคุยกับไทยให้แนบแน่นให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ร่วมมือกันที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆนะคะรักษาสันติภาพเสถียรภาพแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคเพราะว่าเราก็ต่างทราบดีนะคะว่าสถานการณ์การเมือง ทุกวันนี้ในภูมิภาคแล้วในโลกอยู่ในภาวะตึงเครียดนะคะ
ครับ
ไทยกับจีนก็ต้องการเสริมสร้างความเข้าใจและหารือกันมากขึ้นเพื่อหาแนวทางเสริมสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็รณรงค์ให้มีการใช้การทูตเชิงป้องกันกันมากขึ้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ ความเข้าใจเนี่ยบานปลายกันเป็นความขัดแย้งอย่างที่เราเห็นอยู่ในในบางคู่ประเทศนะคะ
ครับ
ท่านท่านรัฐมนตรีหลิวเนี่ยก็ได้มาพบหารือนะคะครั้งนี้กับท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่าน ปานปรีมหิทธานุกรนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะในเรื่องความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมหลายๆเรื่องนะคะ เรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะเป็นประโยชน์กับไทยก็เรื่องของการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะคะซึ่งท่านหลิวเนี่ยรับปากว่าจะดึงนะคะเชิญชวนเอกชนไทยเอ่อเอกชนจีนนะคะขออภัย
ครับ
มาลงทุนในไทยมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอุตสาหกรรมเทคโนโลยีก้าวหน้านะคะ อี วี นะคะแล้วก็จะส่งเสริมให้มีการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีกันมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องความร่วมมือด้านความเชื่อมโยงนะคะแล้วก็ เรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะเขาสนใจเรื่องโครงการ Land Bridge ของเรามากนะคะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนการส่งออกสินค้าเกษตรจากไทยไปจีนเพราะว่าเราใกล้ฤดูผลไม้จริงๆตอนนี้ก็เริ่มทุเรียนเริ่มออกเอ่อเป็นหน้าทุเรียนเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็รวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะคะคร่าวๆนะคะ
อืม ครับ แล้วในปีหน้านะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกับจีนนะครับทั้งสองฝ่ายมีแผนที่จะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองอะไรบ้างครับ
ปีหน้าครบรอบความสัมพันธ์ห้าสิบปีนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญมากๆนะคะ ในเชิงสัญลักษณ์นะคะของความสัมพันธ์ไทยจีนก็เรียกว่าเป็น เลขใหญ่นะคะในความสัมพันธ์เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ต่างฝ่ายต่างจะดึงอะไรที่เราคิดว่าเป็นความร่วมมือที่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์เราแล้วก็ประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญนะคะเอามาจับฉลองร่วมกันเลยนะคะแล้วก็ เราก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความเข้าใจระหว่างกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย ดูว่าความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนเนี่ยจะส่งผลประโยชน์ยังไงให้กับประชาชนได้มากที่สุดด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยกระทรวงต่างประเทศเราก็อยู่ในระหว่างจะจัดตั้งคณะกรรมการ ที่จะพิจารณาว่าเราจะฉลองกิจกรรมนะคะจัดกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสนี้นะคะแล้วก็จะหารือกับฝ่ายจีนในรายละเอียดเพื่อเตรียมจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะที่สำคัญเนี่ยทั้งสองฝ่ายเราก็ตกลงร่วมกันว่าฉลองครั้งนี้เนี่ยเราจะให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมกันอย่างแน่นอนนะคะก็
ครับ
จึงขอเชิญชวนประชาชนคอยติดตามต่อไปนะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเราจะมีการประกาศกิจกรรมอะไรให้ประชาชนได้ร่วมฉลองวาระพิเศษนี้ด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็ในการหารือกับท่านหลิวนะคะครั้งนี้เนี่ยก็เราได้เห็นพ้องกันนะคะที่จะใช้โอกาสนี้วางแผนความร่วมมือที่ที่สำคัญ สำหรับความร่วมมือทิศทางความสัมพันธ์ไทยกับจีนในอนาคตต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะมุ่งมองเชิงยุทธศาสตร์นะคะในภูมิภาคก็จะให้ประชาชนเนี่ย เป็นศูนย์กลางตอบโจทย์ให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากไทยกับจีนกับความร่วมมือไทยกับจีนเนี่ยให้มากที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับเอาละครับ วันนี้ทางรายการครับ ขอบคุณท่านเพ็ญโสมเลิศสิทธิชัย รองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ